เพราะว่า20แล้วไงเราก็แซบได้แม่ไม่ว่านะคะ
ทำไมเมจิจะร้องไห้อ่ะ
อุ้ยไม่ได้ร้องเลย ยังไม่ได้ร้องเลย สวัสดีค่ะเมจินะคะ วันนี้นะคะก็เป็นอีกวันที่เมย์ตื่นเต้นมากๆในชีวิตของเมย์นะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะเมย์กำลังจะอายุ 20 ขวบแล้วค่ะ คือจากเลข1ไปเป็นเลข2มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่มากๆสำหรับเมย์เลยนะ ปีนี้นะคะเมย์ก็เลยตัดสินใจว่าจะจัดปาร์ตี้วันเกิดครั้งแรกในชีวิตของเมย์นะคะ คือปกติวันเกิดทุกปีเมย์ไม่เคยจัดงานปาร์ตี้อะไรเลยนะ ส่วนใหญ่ก็จะแค่ทานข้าวกับครอบครัวหรือไม่ก็นัดกับเพื่อนๆไปเที่ยวกันนะคะ ซึ่งปีนี้มันพิเศษมากๆนะคะ เพราะว่าเมย์อายุ 20 แล้วค่ะ เมย์ก็เลยคิดว่าเราจะต้องมีงานวันเกิดสักครั้งแล้วแหละ ซึ่งธีมของการปาร์ตี้วันนี้นะคะ ก็คือธีมแอบแซบนั่นเอง <laughs> คือแอบแซบอะมันเป็นเหมือนคำพูดติดปากของเพื่อนๆเมย์นะคะ เพื่อนเมย์เขาจะชอบพูดคำว่าแอบแซบแบบแทบทุกประโยคเลยอะอย่างเช่นแบบอยากแอบแซบอะอยากกินส้มตำอะไรอย่างงี้ หรือไม่ก็แบบเฮ้ยวันนี้แกแต่งตัวแอบแซบอะอะไรอย่างนี้นะคะ เมย์ก็เลยตัดสินใจว่าจะจัดธีมแอบแซบนี่แหละ เพราะว่า 20 แล้วไงเราก็แซบได้แม่ไม่ว่านะคะ แต่ปาร์ตี้วันเกิดนี้นะคะเมย์ก็จัดเป็นปาร์ตี้เล็กๆนะคะ ชวนแค่คนที่สนิทมานะคะ แล้วก็มาเล่นเกมกันมาทำกิจกรรมมาถ่ายรูปเล่นกันอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนก็คงอยากจะเห็นชุดแซ่บๆของเมย์แล้วใช่ไหมก็เดี๋ยวเมย์ขอไปแต่งหน้าแล้วก็เปลี่ยนชุดให้มันแซ่บขึ้นกว่านี้ก่อนนะคะ ไปกันค่ะ นี่นะคะก็คือชุดแอบแซบของเราแซบไหมแต่เดี๋ยวเมย์จะใส่ blazer คลุมตรงนี้ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นแซบเลยมันจะไม่แอบนะคะ แล้วเราก็มีกระเป๋าสีชมพูเพิ่มความชมพูเข้าไปใหญ่ด้วยชมพูทั้งตัวเลยนะคะวันนี้ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เมย์ก็มาถึงบ้านที่เราจะใช้สำหรับจัดปาร์ตี้แล้วนะ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลย ว่ามีใครมาแล้วบ้าง ชดึง โอ้ยังไม่มีใครมาเลย หรือปาร์ตี้นี้จะเป็นปาร์ตี้ของเมย์คนเดียว ดูดิว่างเปล่ามากเลยอะ นี่ไม่มีใครมาถึงเลยอะเฮ้ยหรือว่าปาร์ตี้นี้ทุกคนจะเทเมย์กัน เดี๋ยวดูก่อนนะ อ๋อ เมย์มาไวกว่ากำหนด3 ชั่วโมงค่ะ ปาร์ตี้นี้เราเริ่ม6 โมงนะคะ เราก็นัดเพื่อนๆ6 โมงกัน ซึ่งตอนนี้นะคะ เราก็ยังไม่ได้จัดงานอะไรเลย ก็เดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวจะวางลูกโป่งอะไรเงี้ยไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่สำหรับแบบทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ก็ค่อนข้างโล่งมากๆเลย ก็สามารถใช้ได้เนาะแต่ชอบความที่แบบเพดานมันสูงมากเลยเนาะ มันดูแบบมี space ในการแบบหายใจอะไรเงี้ย <laughs> ก็เดี๋ยวเมย์ขอไปจัดการเตรียมงานกันก่อนให้เสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูใหม่ละกันว่างานจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ และนี่นะคะก็คืออาหารที่เราสั่งมาเพื่อเพื่อนๆของเราในวันนี้นะคะ มาเป็นขโยงเลยนะ ก็บอกเลยนะว่าถ้าใครไม่อิ่มไม่ให้กลับบ้าน ที่เมย์สั่งมานะคะ ก็มีร้านปูขี่พริกร้านโปรดของเมย์นะคะ เป็นร้านอาหารทะเลสดมากๆเลย แล้วก็จิ้มด้วยน้ำจิ้มแซ่บๆตรงกับธีมความแซ่บของเรา แล้วก็มียำแซ่บๆจากร้านกาลเกตร้านโปรดของเมย์เหมือนกัน ก็แซ่บเหมือนกันนะคะ วันนี้ก็คือมีแต่ความแซ่บแล้วก็นี่เป็นธีมถ่ายรูปของเรา ก็จะมีลูกโป่งให้เพื่อนถ่ายรูปเล่นกันนี่ ก็ตอนนี้เพื่อนๆก็เริ่มทยอยกันมาแล้วนะ เดี๋ยวไปรับเพื่อนๆกันก่อนดีกว่า โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปรับเพื่อนกัน นี่ก็คืออุปกรณ์การรับเพื่อนนะคะ ป้องกันโควิดยุค 2021 คือที่ยิงอุณหภูมิกับแอลกอฮอล์นะคะ ไป เพื่อนเพื่อนอุ้ยเพื่อนคนแรก เพื่อนแซ่บมาก ยิงปัก อุ้ย
อ๋อกลับมาใหม่
30
เฮ้ยนึกว่าขึ้นว่าโสด
อุ้ยเดี๋ยว เอาเบลกลับไปเก็บก่อน เอาเบลไปเก็บก่อน เพื่อนคนต่อมามาเร็ว อุ้ยทำไมเพื่อนแซ่บกันเกินธีมอ่ะ
เรามีอันนี้ให้เมจิถ่ายรูปกับเราด้วยนะเนี่ยมันเป็นโซ่ไว้ใส่ไม่มันใส่อย่างนี้นี่มันใส่อย่างนี้เรามันใส่
อุ้ย เหมือนปอกคอหมาเลยอ่ะ
ใช่วันนี้จะให้นี่วันนี้จะให้เมถือถ่ายรูป
ไปกันเร็วปั๊บปั๊บไปเร็วไปเร็วเอาไปเข้าเข้าเข้า
ดูรักเพื่อน
หมดแล้วค่ะแค่นี้แหละไปปิดประตู ตอนนี้นะคะก็อยู่ในช่วงเมจิพากินในงานวันเกิด อยากให้เรากินอะไร
กินปูกินปู
อร่อย นี่อันนี้เป็นกุ้งแม่น้ำเผานะคะ แบบมันเยอะมาก น่ากินมาก ทุกคนนี่คือโต๊ะอาหารของเรามันแบบยาวมากๆเลย อาหารเยอะมาก เดี๋ยวเราจะไปแย่งเพื่อนกินฝั่งนู้นดีกว่า มันมีอย่างอื่นด้วยซอยมีอะไรให้เขากินบ้างไปไหนแล้ว ไม่มีน้ำจิ้มให้หรอ
น้ำจิ้ม
พี่โอมีอะไรให้เมย์กินบ้างเมย์มาขอของกินกินยัง
ว่า กุ้งสด เพิ่งแกะ
กินได้ปะ
กินได้ อร่อย
พลอยมีอะไรให้กินบ้าง
เนี่ยแม่มีต้มยำต้มยำหมู
อยากกินต้มยำ อร่อยมาก นี่แพลวให้กินมาม่า มันเป็นยำมาม่าไข่กุ้งของกาลเกตอร่อยมาก อร่อยมากเอากุ้งด้วย
มีอะไร
อ่ะ
อะไรไม่กินเลย
ทุกคนคะตอนนี้เราก็มาแอบซุ่มอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะมีเกมทั้งหมดให้เพื่อนเล่น2เกมนะคะก็คือเกมให้เพื่อนๆแข่งกันกินโค้กให้หมดแก้วแล้วถ้าใครกินหมดคนแรกจะได้เงิน500 บาทไปซึ่งมันฟังดูง่ายๆใช่ปะเราจะไม่มีทางให้เพื่อนได้เงินง่ายๆอยู่แล้วแต่ว่าเรามีตัวช่วยค่ะแก้วทั้งหมดนั้นจะมี2แก้วนะคะทำมาจากพริก Ghost Pepper ค่ะ คือพริกนี้ก็คือเป็นพริกที่เผ็ดมากๆเผ็ดนรกแตกอ่ะนี่นะคะสีฟ้าคือแก้วผู้โชคร้ายของเรานะคะ นี่น้องจะทราบไหมนะประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะจัดการแก้วอื่นๆอันนี้คือแก้วอื่นๆที่เหลือนะคะเราก็จะทำให้มันเหมือนกันหมดเลย กติกาเกมนี้นะก็คือถ้าใครกินโค้กในแก้วหมดคนแรกจะได้เงิน500 บาทไป แต่ว่าก่อนอื่นนะต้องเดินวนไปเรื่อยๆก่อนจนกว่าเพลงจะหยุดแก้วนั้นก็เป็นของตัวเองใครๆก็อีดนตรีไปเปิดเพลง
อะไรอ่ะ
ใครโดนอ่ะพี่นาน่าเหรอ
ก็ใส่พริกไทยลงไปในโค้ก มันคืออะไร
รู้สึกยังไง
รู้สึกแสบคอมาก
มันคือโค้ก Ghost Pepper รู้จักปะมันเป็นโค้กที่ทำมาจากพริกที่เผ็ดที่สุดในโลก
อะไรอ่ะ เราไม่เจียวมาใส่ทำไม
ไม่ได้จะแกล้งพี่นาน่าตอนแรกจะแกล้งคนอื่น
จะแกล้งใคร
ไม่ตามไปแกล้งพี่นาน่าก็จะโดนเราก็เลยให้เดินเว้ยแล้วพี่นาน่าก็โดนอีก
ไม่ใช่กำลังจะบอกว่าเราสวยซ้ำสวยซ้อนนะ
เพื่อนคนนี้กินหมดแล้วใช่ปะ
เออ มันก็อร่อยนะ
จริงเหรอ
เออ
สุดยอด
มัน เหมือนโค้กธรรมดา
อร่อยปะเอาอีกไหม
อร่อย เอาอีก
เฮ้ย นี่ผู้ชนะของเราค่ะ
เจ้าเหมียว ไปสนับสนุนช่องปีเบล
เกมต่อไป
แกต่อไปมีตังค์ปะ
ไม่มีตังค์แล้วไม่มีตังค์แล้วตังค์หมด
โอ้ ไม่มีตังค์แล้วว่ะ ไม่มีตังค์ไม่ค่อยอยากเล่นเลย
มีขนมขนมไม่อยากเล่นโอ้โห
ขอโดนัททองคำ
หนีก่อน
ความรู้สึกแรกเป็นไงครับ
ก็ตอนแรกก็ดีใจที่แบบเมจิไม่อยากให้เราโดน คือตอนแรกอะตอนที่แบบเมื่อกี้เขาแบบยืนประชุมกันอยู่ตรงนั้นใช่ปะก็เลยรู้สึกว่าแบบว่ามันต้องมี prank แน่นอน ต้องใส่อะไรเข้าไปในน้ำแน่นอนแล้วก็เลยดม อ้าวโอเค ไม่มีอะไรแบบว่ากลิ่นมันปกติดี คือกลิ่นมันเหมือนแบบโค้กปกติเลยค่ะ
แต่รสชาติไม่ใช่
แต่รสชาติไม่ใช่แซ่บก็
เกมที่2นะคะก็คือเกมแย่งขนมค่ะก็คือเดี๋ยวเราจะมีเส้นอันนี้ใช่ปะเราเพื่อนๆอาจจะต้องพยายามผ่านเส้นนี้ให้ได้เพื่อไปหยิบขนมตรงนี้แต่ว่าเส้นมันก็จะดึงลังเอาไว้แล้วใครได้ขนมอะไรก็ได้ไปเลยโอเคก็เดี๋ยวไปเริ่มเลยใครจะเล่นได้เบลประเดิมคนแรกเลย
กูนั่งหักปกคลิปเมจิเลยนะเพื่อนเล่นเลยนั่งหัก
กูรับเองเพื่อน
กูสปริงคำ
ตีธนูปะ ไม่ตลกไปกว่านี้อีกแล้วนี่มึงอยู่เขาคือเรื่องให้มึงแล้วดึง
ได้แล้วเหรอ
โอ้โห
มันไม่ถึงไกลอ่ะ
แล้วซอย
เอา เดี๋ยวกูเอง
ซอยเอาตัวกระแทกเหมือนกูให้มันไหลไปเอาตัวกระแทก
อุ้ยยังไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยวเล็งก่อนเอาไหนเอาเลย
แต่เต้นกว่าเค้กคืออะไร
ขอความรู้สึกหน่อย
ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณนะคะเย้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน นี่นะคะ คือเพื่อนคนแรกของเมย์คนแรกตอนป .6 ที่เข้าโรงเรียนไปอ่ะอวยพรให้หน่อย
ปีนี้เมจิอายุครบรอบ 20 ขอให้มีความสุขมาก ๆ แล้วก็มีเพื่อนแบบเราตลอดไปเราคิดว่าเป็นพรที่ดีที่สุดแล้ว Happy Birthday นะจ๊ะเพื่อนรัก
รักมากรักรักโอเคกลับบ้านได้ บ๊ายบาย พี่ดาวคือพี่สาวที่น่ารักที่สุดของเมย์อวยพรให้หน่อย
ก็ขอให้
สามคำพอสามคำพอยาวไป
สามคำ สวยรวยโสด
ไม่เอา ออกไปเลยออกไปเลยไปเปลี่ยนคนอ่ะอวยพรให้หน่อยสิพี่รหัส
หนึ่งสอง誕生日おめでとう誕生日おめ
จ้า
ภาษาญี่ปุ่นไม่ร้องตันโจบิโอเมเดโตคือ Happy Birthday to you เป็นแบบสำเนียงญี่ปุ่นนะ
ไหนพี่ลิกะโชว์สิ
พี่โยชิมา
นี่ก็ญี่ปุ่น เราเป็นแก๊งญี่ปุ่น
เราร้องไป Happy Birthday
อ๋อ Happy birthday
to you เอออันนี้แหละอันนี้แหละ
เอ๊ะเอ๊ะ
Happy birthday to
ฟ้อง
เอ๊ะเอ๊ะ
you Happy birthday Happy birthday Happy birthday dear เมจัง
Happy ไม่จ้า ทำไมเมจิจะร้องไห้อ่ะ
อุ้ย ไม่ได้ร้องเลย ยังไม่ได้ร้องเลย
ตั้งใจเรียนนะ
ขอบคุณนะที่มาขอบคุณนะ
ดีใจมากที่ดีใจมากที่ได้มาขอบคุณนะน้องน้องเล็กสุดในสายรหัสเรา
แต่ตัวไม่เล็กสุด ไปกลับบ้าน
บายบาย
หนึ่งสองสาม
ก็คงเหมือนดังลมมาที่มันไม่ใช่ปลาอยู่ดี ถึงจะคล้ายแต่ก็ไม่ใช่อยู่ดี ต่อให้ใกล้เธอเท่าไร ฉันก็ไม่ใช่แฟนอยู่ดี ถึงจะคล้ายแต่ก็เป็นได้แค่นี้โอ้
ขอบคุณนะ
โอเค บ๊ายบาย
ทุกคนตอนนี้เราก็จะมาถึงช่วงแจกรางวัลนะคะ เราก็จะมีทั้งหมด 3 รางวัลเลย ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีรางวัลอะไรบ้าง รางวัลแรกนะคะก็คือแอบแซบ girl ก็สำหรับผู้หญิงที่แต่งตัวได้แอบแซบที่สุดในวันนี้นะคะ คือเมย์เอง <laughs> พิงค่ะพิงโอ้ยพิงแต่ว่าพิงเปลี่ยนชุดแล้วอะก็เดี๋ยว
มีแต่เส้นไหนดูวะ
insert รูปนะคะ
แงได้ทุกงานพี่ฟาด
ใส่ยังไงวะ ใส่ยังไงอะ
เรียก บีเบลจะต้องภูมิใจช่องบีเบลค่ะฝากช่อง
ขายอีกแล้วไปนี่รางวัลผู้หญิงที่แอบแซ่บที่สุดในงาน
บีเบลส่งเข้าประกวดค่ะ
รางวัลต่อมานะคะ
อันต่อมาด้วยนะ
เป็นรางวัลชุดแอบแซ่บของผู้ชายนะคะเมย์ให้พี่โยชิค่ะ พี่โยชิแซ่บมากลูก
ตอนแรกติดกิฟมา ขอบคุณครับ เป็นเกียรติมากที่ได้รางวัลนี้
พี่โยพูดอะไรให้มันลึกซึ้งกว่านี้รู้สึกยังไง
ก็ดีใจมากครับที่แซบวันนี้นะครับ
ทำไมต้องเสียง
ชอบเสียง
ไม่รู้จะพูดอะไร
มันคือรางวัลอะไรนะ
อันนี้เป็นรางวัลที่ชีวิตจริงคือ
ชีวิตจริงแอบแซ่บในชีวิต
แซบจริงๆ ED เป็นแบบว่า verb ช่องสองที่แปลว่าแอบแซบแล้ว
เกิดขึ้นไปแล้วเอ้ยเดี๋ยวเราต้องออกมาก่อนว่าผู้ท้าชิงคนที่หนึ่งค่ะก็คือพี่ดามค่ะคนที่สองบีเบล ทุกคนคิดว่าใครจะได้รางวัลนี้
พี่ดาบแล้วแหละพี่ดาบ
อีเบลครับอีเบล
ใครโหวตบีเบลบ้างใครโหวตให้พี่ดามหนึ่งคน งั้นบีเบลชนะไปค่ะ
เซ็นเซอร์
เซ็นเซอร์หน้าบีเบลด้วยนะเดี๋ยวรู้ว่าเป็นใคร
เซ็นเซอร์ได้อยู่นะเห็นรู้ว่ามีเบลแล้วเซ็นเซอร์ได้ด้วย
โอเคไม่ใช่บีเบลหรอกค่ะใช่
แล้วก่อน
โอเคกลับบ้าน
แอบกินยำไงแอบไม่กินยำ Happy Birthday นะเมจิก็ขอให้มีความสุขมากๆเจอแต่สิ่งดีๆคนดีๆแล้วก็มีแต่คนรักคนสนับสนุนตลอดนะ
โอ้ยดูจริงใจที่สุดแล้วอะคนเนี้ย
จริงเหรอทำไมคนอื่นพูดไม่จริงจัง
คนอื่นมันบอกให้ฉันโสด
อ้าว
<laughs> พี่ดาว
โสดโสด
ขอให้เธอเจอผู้ชายดีๆผู้ชายดูแลดีๆอย่าโดนผู้ชายหรอกอ๋อไม่ใช่
อุ้ย
<laughs> เมจิบางทีก็ซื่อเกินไปนะลูก
อันนี้เรื่องจริงหรืออะไร
ใช่เรื่องจริง
โอเคขอบคุณค่ะ
หาคนมาดูแลให้เพื่อนดีค่ะขอผู้ชายดีๆนะคะขอผู้ชายดีๆ
สาธุ
ก็ขอให้เมจิประสบความสำเร็จแล้วก็ทำอะไรได้ดังหวังอะไรที่มันไม่ดีก็ลืมๆมันไป
โอเค
รักเมจิ
ขอบคุณนะ น่ารักที่สุด
จ้ะ
ขอให้เจริญเจริญจินเจียยู่อีซิงยี่ฮวักชัยอ่างเปาตัวตัวไกลรวยรวยร่ำร่ำรวยรวย
ว่าใช่จ้า อังเปาหนูอะอังเปาหนูอยู่ไหน
ไปแล้ว <laughs> แต่ก็เมย์ก็เป็นคนน่ารักก็ขอให้ปีนี้บอกว่าเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาแล้วก็ประสบความสำเร็จอยากทำอะไรก็ส่งดำใจนะคะ
ขอบคุณครับ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็ไปเปลี่ยนชุดนอนมาแล้วนะคะแล้วก็เพื่อนๆทุกคนสลบไปหมดแล้วนะคะบางคนก็คือนอนที่นี่เลยเพราะว่าที่ที่เรามาจัดปาร์ตี้ในวันนี้นะคะเป็นบ้านพักค่ะอยู่ในใจกลางเมืองกรุงเลยนะคะชื่อว่า Super Home Bangkok Private Luxury Pool Villa นะคะถ้าใครที่สนใจอยากจะมาจัดสัมมนาหรือว่าประชุมหรือว่าอยากจะจัดปาร์ตี้แบบนี้นะคะก็มาจัดที่นี่ได้นะคะมีอุปกรณ์ทุกอย่างครบครัน มากๆเลยนะคะ มีทั้งหมด 4 ห้องนอนเลย แล้วก็มีโต๊ะกินข้าว มีนู่นมีนี่มีนั่นสระว่ายน้ำทุกอย่างเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ไปติดต่อได้ที่ Super Home Bangkok เลยนะคะ แล้วถ้าบอกว่ามาจากคลิปเมย์นะคะ ก็ได้ส่วนลด 10% จากราคาปกติด้วยนะคะ โอเคค่ะ ก็ปาร์ตี้วันเกิดปีแรกของเมย์นะคะ เป็นอย่างนี้แหละค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะคะ ที่มาร่วมงานกัน เมย์รู้สึกว่าhappy มากๆเลยนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ 20 ขวบแล้วค่ะ <laughs> ไม่รู้ต้องดีใจหรือเสียใจ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆให้เมย์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย